สวัสดีครับท่านผู้ชมผมในรายการ Kissy Game Content นะครับนี่อยู่ในเกม FIFA Mobile 2022 นะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารในส่วนของ UEFA Champions League กันนะครับหนึ่งนะครับผม UEFA Champions League มีการเล่นคล้ายๆในส่วนของตัว TOTY เหมือนกันเป๊ะเลยครับแต่ว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เล่นในกิจกรรมน้อยกว่านะครับโอเค กิจกรรมแรกนะครับก็คือเป็นส่วนของ main เนาะก็คือตัวหลักนะครับมันก็จะมีในส่วนของให้เล่นนะครับเพื่อแลก UCL Token มันคล้ายๆกันเลยนะครับ คล้ายๆอันเก่าเลยนะครับเนี่ยก็จะมีการซื้ออะไรเงี้ยแล้วก็มาสุ่มนะครับซึ่ง3ตัวนี้ ไม่เหมือนกันนะครับถ้าคุณสุ่มตรงนี้นะครับมันก็จะเน้นในส่วนของตัวเงินนะครับถ้าคุณสุ่มตรงนี้จะเน้นตัวของนักเตะนะครับถ้าเน้นตรงนี้จะเน้นของ skill boost นะครับเห็นไหมมี skill boost 3อันเลยนี่จะมีนักเตะ3อันเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีเงิน3อันเลยนะครับก็เลือกเอากันครับว่าอยากได้อะไรส่วนตรงนี้ก็คล้ายๆกับส่วนของ festival เลยก็คือมี UCL token เอ้ย my token my นะครับ my tone นะครับก็จะมีในส่วนของตัวนักเตะ70เงินแล้วก็มี group point ครับก็ มาซื้อๆกันนะครับไม่มาเก็บกันนะครับเปิดให้คุ้มนะครับซึ่งได้มีโอกาสได้รอยคีนรายการแล้วก็มอรินี่ด้วยนะครับ โอเคครับตรงนี้ในส่วนของตรงแรกเนี่ยมีแค่นี้นะครับต่อมานะครับผมในส่วนของตัวกลุ่ม A ถึงกลุ่ม D กันบ้างนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวให้เราไปเลือก UCL Tournament ตรงนี้ก่อนนะครับนะฮะ ใช่ไหมผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเราต้องมาเลือกตรงนี้ก่อนหรือเปล่านะครับถึงมาเลือกตรงนี้ได้แต่น่าจะไม่มั้งนะครับ โอเคครับตรงนี้นะครับก็คือให้เราเก็บ point จากตัวเมื่อกี้นี้ครับ ก็คือเราต้องได้ point จากตัว main เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับตัว main เนี่ยมันจะมีในส่วนของตัว earn group เนี่ยครับ การันตีแน่นอนครับผม60นะครับ60 group point นะครับเอามาปลดล็อกตรงนี้เพื่อรับนักเตะนะครับซึ่งมันใช้ 3,000 นะครับ60ก็ใช้50วัน นะครับก็คือแล้วนะถ้าเป็นสายฟรีน่าจะได้ตอนท้ายๆเลยนะครับ60เนี่ย นะครับใช้ประมาณ50วันนะครับ ใช่ไหม ใช่ครับประมาณ50วันนะครับถ้าเปิดทุกวันนะก็ใช้50วัน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า1วันเนี่ยน่าจะได้2รอบนะก็ประมาณ ก็ไม่ได้มันก็ไม่ถึง50หรอกนะครับถ้ามันมีถึงขนาดนั้นนะครับแต่ก็ ใช้เวลาอยู่เหมือนกันในการที่จะปลดล็อกพวกนี้นะครับก็นักเตะก็จะเป็น84บวกเนี่ยระวังระวังกันด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็น UCL Tournament นะครับ ไอ้ตรงนี้เราต้องทำการเลือกกลุ่มมา1กลุ่มแล้วก็เล่นนะครับมันก็จะได้ในส่วนของตัว UCL Token แล้วก็ได้ส่วนของ Tournament Win UCL Final for the first time นะครับครั้งแรกที่เราชนะอาจจะได้ตรงนี้มานะครับ การันตี reward ก็คือจะเป็นนักเตะ84บวกของยูฟ่านะครับ มีประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวอีเวนต์เนาะ ต่อมาเป็น game pass ครับ game pass เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรครับ มันเขาค่อนข้างที่จะคล้ายๆเดิมเลยครับ ก็คือเนี่ยค่าเติมเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าคุณแบบ เสียตังค์ซื้อ pass ก็จะได้ในส่วนของตัวพวกนี้มานะครับ จะมีในส่วนของตัวนักเตะอะไรเยอะแยะเลยครับ ก็คือถ้าคุณซื้อ pass คุณได้แน่นอนครับ มันเวล33เนี่ย คุณได้แน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวเอ้ยไม่ถึงเวล33ด้วยซ้ำไป เวลประมาณ 1,500อันนี้ก็อีก 1,500เนี่ยคุณได้ละ เวลถึงเวล26เนี่ยคุณได้ละไอตัวเลือกอะ คุณก็สามารถเลือกได้แล้วว่าคุณจะเอาตัวอะไรนะครับ ซึ่ง คนสุดท้ายก็น่าจะเป็นคาฟูนะครับ นี่ครับเวล100จะเป็นคาฟู แล้วก็ SCBO นะครับจะไม่ผมอ่านชื่อถูกไหม SCBO นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม FIFA นะสำหรับใครชอบเกมนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็ต้องจัดกันเลยแล้วก็มาลองเล่นกันดูนะครับ ก็วันนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ประมาณนี้ นี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ผมไปครับ สวัสดีครับ